อูฉิงไม่คิดเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ ท่านหญิงเห็ดเซนยุทธนี้เป็นสิ่งที่มีค่าเทียบเท่ากับไข่ผนึกน้ำแข็งที่ข้าเอาไป ข้าจะให้มันแก่ท่าน ขอบคุณผู้มีพระคุณอูฉิง วัดฮวงจินตั้งอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอ วัดฮวงจินตั้งอยู่ในป่าเซียวจันทราทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เจ้าอาวาสฮวงจินเป็นคนที่อำมหิต เจ้าอย่าไปหาเขาเลยนะ ท่านไม่ต้องกังวลไปไม่ว่าจะเป็นพรรคตันชิงหรือวัดฮวงจิน ข้าจะจัดการมันให้เจ้าเอง 3 วันต่อมา ท่านหญิงมีจดหมายจากผู้มีพระคุณอูฉิงเขากลับมาแล้วอย่างนั้นหรอ สิ่งนี้เป็นจดหมายที่เขาได้มอบไว้ให้กับข้า นายหญิงหลี่ฉานขอโทษด้วยที่ข้าไปโดยไม่ลา ข้าได้ทำลายวรยุทธ์ของผู้อาวุโสและศิษย์ของวัดฮวงจินหมดแล้ว รวมไปถึงเจ้าอาวาสฮวงจินด้วย ตอนนี้ผู้คนในวัดฮวงจินต่างกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางแล้ว และไม่มีวันที่จะมารวมตัวกันได้อีก อูฉิง อูฉิงข้าขอให้เจ้าโชคดีนะ ณ ทางเข้าสำนักสีข้าวสมุทร นี่มันก็ช้าเกินไปแล้ว เจ้าจะให้นายหญิงของข้ารอนานไปถึงเมื่อไหร่กันฮะ นั่นน่ะสิ ช้าเกินไปแล้ว เฮ้ ทำไมเจ้าถึงไม่ยืนต่อแถวกันฮะ รีบถอยไปซะ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าข้าเสียมารยาท ถ้าเกิดเจ้ายังไม่อยากตายก็หุบปากของเจ้าไปซะ เจ้าเป็นใครกันทำไมถึงไม่ปฏิบัติตามกฎกันฮะ น้องชายข้ากำลังมองหาน้องชายที่ชื่อหลิวเจิ้นเหวย เจ้าพอจะนำข้อความของข้าไปบอกเขาได้หรือไม่ หลิวเจิ้นเหวยระดับพลังเหนือยุทธห้องที่ 5 กระทั่งยังเป็นศิษย์ของศิษย์ปรมาจารย์สวรรค์ด้วย ท่านคงจะเป็นหลิวเจิ้นเปี่ยวโปรดแจ้งมาเถอะว่าท่านต้องการจะนำข้อความใดไปบอกกับหลิวเจิ้นเหวย ข้าจะไปบอกเขาให้เดี๋ยวนี้เลย ถ้าอย่างนั้นต้องรบกวนท่านแล้ว บุคคลต่อไปค่อยกลับมาพรุ่งนี้ อะไรนะ วันพรุ่งนี้อย่างนั้นเหรอ แล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ข้าก็มีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้นายน้อยทราบ ข้าเองก็เช่นกัน มีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้กับนายหญิงตระกูลทราบ เฮ้อ น้องชายของข้าเป็นศิษย์ของศิษย์ปรมาจารย์สวรรค์ เจ้าอย่าได้เอาน้องชายของข้าไปเทียบกับผู้อื่นได้หรือไม่ จริงอย่างนั้นหรือ เจ้าเป็นใคร ศิษย์พี่ทั้งสอง ข้าเองก็มีธุระกับสหายของข้าเช่นกัน ชื่อของพวกเขาก็คือซูโหล ซูเหมย จางเทียนอี้ และเจียงอู่ชาง อะไรนะ หรือว่าเจ้าคือชู ข้ามีชื่อว่าฉู่เฟิง นี่ข้าได้รับคำสั่งมาว่าถ้าหากคนที่ชื่อฉู่เฟิงมาให้ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีเลย พวกเราจะชักช้าอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว นี่มันเป็นใครกัน กล้าดียังไงถึงได้มาแทรกข้า น้องชายนี่เป็นของขวัญแทนความซาบซึ้งใจของข้า ศิษย์พี่ทั้งสอง นี่เป็นของขวัญแทนความซาบซึ้งใจของข้าเช่นกัน เห มหาสัตตาวุธระดับปรมาจารย์อย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ศิษย์น้องฉู่เฟิงเจ้ามีน้ำใจเกินไปแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลไป พวกเขาจะมาถึงที่นี่และต้อนรับเจ้าเข้าสู่สำนักสีข้าวสมุทรก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะ หยุด